ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยเนาะสำหรับในวันนี้เราก็จะมาสอนคุณผู้ชมทุกคนได้มาทำการเพิ่มยอดไลค์ในตัวโพสต์ Facebook ตัวเองเลยเป็นยอดไลค์แบบอิโมจิเนาะใครนะที่อยากให้โพสต์มีความน่าสนใจมีการเปิดมองเห็นที่ดีขึ้นเรามาดูแล้วก็ทำตามกันได้ง่ายๆเนาะโดยวิธีขั้นตอนแรกแค่เพียงที่เราได้เข้ามาในตัวเว็บไซต์อันนี้เดี๋ยวเราจะมีการแปะลิงก์หรือทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ในส่วนใต้คอมเมนต์และก็คำอธิบายสามารถที่จะกดเข้ามาเนาะในส่วนตัวเว็บไซต์ตรงใต้นี้แล้วก็ลงชื่อสมัครสมาชิกกันได้เลย โดยเข้ามากันแล้วเนาะอย่างที่พูดกันไปเลยว่าถ้าเข้ามาเราสามารถสมัครสมาชิกแล้วก็ลงชื่อใครที่เข้ามาเป็นครั้งแรกให้กดสมัครตรงด้านล่างนี้กันไปก่อนได้เนาะ ตรงนี้มันคือลงชื่อเนาะให้กดสมัครตรงด้านล่างนี้ โดยการกดเข้ามาสมัครกันแล้วเขาก็คือหน้าต่างประมาณนี้โดยให้กับเราได้เข้ามาเพื่อที่จะสมัครสมาชิกโดยให้ทำการกรอกหัวข้อข้อมูลตามที่เขาได้กำหนดกันเอาไว้แบบนี้เนาะเพื่อที่จะสมัครสมาชิกหรือใครมีบัญชีของ Google จะสมัครผ่านเนาะให้คลิกที่ตรงด้านบนนี้ก็จะสมัครผ่านมาสู่ Google กันได้แบบง่ายๆและสำหรับเผื่อใครจะมีบัญชีกันอยู่แล้วจะลงชื่อเข้าใช้งานก็ให้กดย้อนกลับมาเนาะแล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยตามที่ได้สมัครกันไป แล้วพอจะเป็นประมาณนี้เราจะได้เข้ามากันแล้วที่ส่งตัวเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยมีในตัวหัวข้อแล้วก็หมวดหมู่บริการให้เราได้มาเลือกใช้งานมียอดเงินด้วยเนาะที่อยู่ตรงด้านบนนี้ให้กับเราได้มาส่องตัวแล้วทำการในส่วนต่างๆกรณีกันได้และสำหรับเผื่อใครอยากจะเข้ามาใช้ที่ตัวเว็บไซต์เป็นครั้งแรกไม่มียอดเงินหรือยอดเงินหมดกันไปแล้วก็กดเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันไปก่อนก็ได้เนาะที่คำว่าเติมเงิน โดยที่คุณผู้ชมได้กดคลิกเข้ามากันได้แล้วเนาะในส่วนของการเติมเงินเขาก็จะมีหน้าต่างเนาะเป็นหน้าต่างแบบนี้กันเลยให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาเพื่อเติมเงินกันได้แบบง่ายๆกันได้เนาะโดยให้เข้ามากันแล้วก็มาทำการเลือกช่องทางในการเติมเงินกันเลยโดยกดคลิกเข้าไป เมื่อได้คลิกเข้ามากันแล้วที่ช่องทางของการเติมเงินเขาก็จะมีช่องทางหน้าต่างก็เป็นแบบนี้ให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาเพื่อเติมเงินกันได้ง่ายๆโดยให้เลือกช่องทางในการเติมเงินที่เขามีให้เราเลือกแบบนี้กันก่อนเลยเนาะในการเติมเงินที่มีสแกน QR Code มี True Money Wallet และคริปโตถ้าเรารู้จักและสะดวกช่องทางอะไรเลือกกันไปแล้วก็สามารถที่จะเติมเงินกันได้เลย และถ้าเกิดเพื่อใครที่เข้ามาเติมเงินกันแล้วมียอดเติมเงินอยู่แล้วแต่ย้อนกลับมาในตัวหน้าต่างแรกเพื่อที่จะใช้งานก็สามารถที่จะย้อนกลับมากันได้เนาะเพื่อที่จะใช้งานและทำการในจุดต่างๆตรงนั้นนี้พอเราได้ย้อนกลับมากันได้แล้วเนาะในส่วนหน้าต่างแรกทีนี้ในวันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มเนาะในส่วนของยอดไลค์อิโมจิในตรงโปร Facebook เราให้เราได้กดคลิกเข้าไปกันเลยในตัวแพลตฟอร์ม Facebook เนาะแล้วก็มาเลือกที่ตัวหมวดหมู่กันไปนะว่าต้องการที่จะเพิ่มหัวข้ออะไร หมวดหมู่เราเพิ่มยอดไลค์อิโมจิที่อยู่แรกๆกันอยู่แล้วเราก็สามารถที่จะเลือกกันได้เลยพอเลือกกันได้แล้วในตัวหมวดหมู่ทีนี้ให้เลือกกันต่อในตรงบริการ บริการก็จะเป็นการขึ้นมาแบบนี้นะก็คือเรทราคาและตัวอิโมจิของเราเราต้องการที่จะเพิ่มวันไหนก็เลือกกันได้เลยของเราจะเลือกเป็นอิโมจิหัวใจอันนี้ก็กดคลิกเข้าไปเมื่อเลือกกันได้แล้วทั้งหมวดหมู่และบริการแบบนี้ทีนี้ก็แค่เราได้กดย้อนกลับมาเนาะที่ส่วนของตัวโพสต์ของ Facebook เราเพื่อทำการคัดลอกลิงก์โดยคุณผู้ชมสามารถที่ทำการทำได้เลยทั้งมือถือและคอมกดเข้ามาที่สัญลักษณ์แชร์เขาจะขึ้นหน้าต่างประมาณนี้ให้กดเข้าไปเลยค่ะว่าคัดลอกเราได้ลิงก์ตัวโพสต์กันแล้วทีนี้ให้ย้อนกลับมาตรงเว็บไซต์เพื่อลิงก์มาวาง พอได้วางลิงก์กันได้แล้วทีนี้ก็ให้ใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่มกันไป พอเราได้ใส่ทั้งลิงก์และจำนวนได้แล้วทีนี้ให้กดสั่งซื้อตรงด้านล่างนี้กันไปได้เลย และพอเราได้สั่งซื้อกันได้แล้วแบบนี้ทีนี้ก็ให้เราได้สามารถที่จะดูกันได้นะว่าออเดอร์เสร็จสิ้นกันแล้วหรือว่าจะเข้าไปเช็คดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ด้วยเนาะหรือจะนั่งรอกันก่อนก็ได้เนาะและสำหรับใครอยากจะเช็คดูรายละเอียดก็กดทำไมตรงหน้าต่างด้านนี้กันได้ในคำว่าประวัติการของออเดอร์ โดยเขาจะมีหน้าต่างเหมือนกันแจ้งบอกให้ได้ดูออเดอร์แล้วก็ดูรายละเอียดกันได้นะว่าตอนนี้ออเดอร์อยู่ในขั้นตอนไหนมีการดำเนินการอยู่ในขั้นตอนไหนบ้างก็เข้ามาเช็คดูกันได้เลยและสำหรับเผื่อใครที่เข้ามาเช็คดูแล้วตัวออเดอร์มีการยกเลิกหรือว่ามีสถานะขัดข้องหรือว่ามีความผิดพลาดยังไงก็จะสามารถที่จะกดเข้ามาเนาะในส่วนของหัวข้อด้านนี้กันได้เลยครับว่าตัวสำหรับใครที่ใช้งานแล้วมีปัญหาขัดข้องเข้ามาตรงด้านนี้กันแล้วก็สามารถที่จะมาพิมพ์หัวข้อและข้อความเพื่อที่จะแก้ปัญหากันได้เนาะหรือว่าจะมาทำการในรูปภาพส่งตรงด้านล่างนี้ก็สามารถที่จะทำการกันได้เพื่อให้ได้ส่งไปถึงกับแอดมินให้แอดมินได้เขาได้แก้หรือได้แก้ปัญหาให้กับเราเนาะ แล้วเผื่อใครอาจจะเข้ามาใช้งานในตัวเว็บไซต์กันแล้วไม่มีปัญหาหรือว่าไม่มีการขัดข้องทำไปใช้งานทำตามปกติกันไปแล้วอยากจะลองย้อนไปดูยอดให้กดกลับมาดูก็ได้เนาะในตัวของโพสต์ตอนนี้ว่ายอดไลค์อิโมจิจะมีการขึ้นมาบ้างหรือยังหรือว่าจะเป็นยังไง อย่างในตอนนี้เลยยอดคนเดิมโพสต์ก็จะไปอยู่ที่2เนาะเราลองนี่นะจะดูพร้อมๆกันเลยว่าจะมีการขึ้นมาบ้างไหมเนาะหรือว่าจะขึ้นมาบ้างหรือยัง นี่เลยเนาะหลังจากที่ทำการซื้อกันไปเนาะตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น50กันแล้วแล้วขึ้นมาเป็น67กันแล้วเนาะแล้วอันนี้เลยหลังจากที่ทำการซื้อกันไปนั่งรอสักครู่เขาก็ได้ขึ้นมาให้กับเราด้วยเนาะยอดไลค์อิโมจิเนาะก็ขึ้นมาเรื่อยๆประมาณนี้เลยและแถมขั้นตอนในการทำไม่ได้ยากและซับซ้อนแบบไหนกันเลยด้วยหากว่าใครได้เข้ามารับชมกันแล้วก็สนใจที่จะเข้ามาทดลองใช้งานหรือว่าจะทำตามก็สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์ของตัวเว็บไซต์ที่ได้แปะไว้ให้เพื่อไปทดลองใช้งานตามมาได้เนาะยอดไลค์ก็จะมีการขึ้นมาเรื่อยๆประมาณนี้กันเลยและแถมขั้นตอนในการทำก็จะง่ายแค่นี้เองหรือใครที่เข้าไปใช้งานและสนใจหัวข้อเพิ่มเติมตัวเว็บไซต์ก็ยังมีหัวข้อได้เลือกใช้งานกันได้แบบนี้ด้วย และสำหรับในคลิปของวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วหากใครที่ชอบรับชมและสนใจก็ลองเข้ามาทดลองใช้งานทำตามกันได้หรือใครเข้ามาทดลองใช้งานทำตามกันแล้วสนใจหัวข้อเพิ่มเติมยังไงก็สามารถที่จะย้ำไปต้องสองรอบไปเนาะก็ลองเลือกใช้งานกันได้เลยขอโทษกันด้วยที่ย้ำและสำหรับในคลิปนี้ถ้าพูดย้ำหรือพูดผิดหรือพูดเร็วเกินไปยังไงก็ต้องขอโทษกันด้วยแต่ถ้าใครที่ดูกันแล้วก็เข้าใจได้รวมจนถึงตอนนี้สำหรับในวันนี้ไม่มีอะไรมากเนาะสำหรับในตอนนี้ก็ขอตัวกันไปก่อนสำหรับในวันนี้ก็ขอบคุณนะ